Morning วันจันทร์ทองแพงขึ้นทุกวัน ไม่อยากจะคว้ามัน อยากออมออมทองชิวๆรอ ไปที่ห้างทองโกเอ็กซ์มีทองมากมายตรงสเปค เครดิตก็ไม่ต้องเช็ค เพราะว่าชีวิตติดช็อป
ออมทองวันนี้ที่ห้างทองโกเอ็กเปิดออม 300 แถมฟรี 300 ลูกค้าเปิดออมมามากกว่า 10,000 ราย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
จำนำดอกถูก 0.99%เงินต้นสูง บาทละ 36,000 บาท อายุตั๋วนาน ขาดส่งไม่ถึง 5 เดือน ไม่โดนยึดทอง
ช็อปทองคำแท้ น้ำหนักเต็ม ลวดลายทันสมัย มีรับประกันสินค้าทุกชิ้น คิดจะซื้อทอง ต้องที่ห้างทองโกเอ็กสาขาหน้าค่ายเสนารรงค์หาดใหญ่ และห้างทองบุรพา สาขาโลตัสหาดใหญ่
Holo Holo Social Holo Social
เข้าสู่รายการ Horo Social กับ ดีเจ ก๊อตนะครับ คุณผู้ฟังที่เป็นสายมูนะครับ ได้เวลาที่เราจะต้องมาเช็คกันแล้วว่าปีหน้าดวงชงได้แก่ปีนักกษัตริย์อะไรนะครับ เพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นดวงชง เราก็ต้องมีการไปไหว้แก้ชงนะ อย่างปีนี้เนี่ยปีก๊อตเป็นดวงชงก๊อตก็ไปไหว้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะอธิบายแบบนี้ก่อนว่าปีชงมาจากภาษาจีนนะฮะที่คำว่าชงหมายถึงการปะทะด้วยกัน ซึ่งปีชงปีนี้นะฮะจริงๆแล้วมันจะเกี่ยวกับองค์ไท่สวยนะครับหรือว่าเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตานั่นเองครับเป็นเทพที่ทรงอิทธิพลอิทธิฤทธิ์และมีผลต่อการใช้ชีวิตของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วยในปีหน้า 2568 จะมีปีชงเต็ม 100% กับปีชงร่วมนะครับปีชงเต็ม 100% คือปีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นคือปีที่ตรงกับนักกษัตริย์ได้แก่ปีกุลนั่นเองครับ ปีกุลเนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตให้มากแล้วก็อย่าประมาทนะครับแนะนำให้คนปีกุลทำก็คือควรถือศีลห้าถ้าทานมังสวิรัติได้ก็จะดีแล้วก็การปฏิบัติกรรมฐานด้วยนะครับส่วนปีชงร่วมได้แก่ 1 ปีมะเสง 2 ปีสะปีขาน 3 ปีวอกนะครับคราวนี้วิธีการแก้ปีชงทำได้อย่างไรบ้างนะครับง่ายๆเลยก็คือไปไหว้องค์เทพไท่สวยนะครับซึ่งเป็นเทพผู้กุมดวงชะตาของเรานะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ไปวัดนะครับเพื่อทำบุญในการเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนบริจาคน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าปล่อยปลาก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะเริ่มแก้ชงได้เมื่อไหร่นะฮะคุณผู้ฟังจริงๆแล้วชาวจีนนะครับจะไหว้แก้ชงกันนับจากวันขึ้นปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองคุณผู้ฟังหลังจากตรุษจีนไปนะครับซึ่งตรุษจีนในปีหน้า 2568 ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมนั่นเองถ้าเกิดว่าใครไม่ถือก็สามารถไปไหว้ได้ตั้งแต่วันปีใหม่สากลก็คือ 1 มกราคมก็สามารถไปไหว้ได้เช่นกันนะครับโดยในหาดใหญ่เนี่ยหลักๆเลยที่ก๊อตไปไหว้โดยประจำอันนี้ส่วนตัวนะคือศาลเจ้าพ่อเสือสาย2นะฮะคุณผู้ฟังแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ศาลเจ้าหรือว่าแป๊กกงหลายๆที่นะครับเขาก็มีบริการในการแบบให้คำแนะนำในการไหว้แก้ปีชงเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังก็ลองไปสอบถามกับแต่ละศาลเจ้าเขาก็จะให้ list มาว่าเขาต้องการของสดอะไรบ้างหรือว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการไปไหว้แก้ชงนะฮะ ถามว่าจริงๆแล้วทำแล้วมันก็เฮงไหม จริงๆเราก็ว่านะมันได้เรื่องความสบายใจอะเราจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถแก้ไขสิ่งที่มันอาจจะแย่แล้วนะให้มันดีขึ้นได้แล้วที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของคุณอย่างมีสติในแต่ละปีด้วย 100% เลยนะฮะแบบนี้ฮะ
94FM Club
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับย้ำอีกทีว่าปีชงปีหน้า68นะครับชงเต็มคือปีกุลชงร่วมคือปีมะเสงขานแล้วก็วอกนะครับคุณผู้ฟังที่อยากจะดู EP นี้ย้อนหลังนะครับสามารถเข้ามาดูแล้วก็แชร์ต่อบอกเพื่อนได้เลยที่ Facebook Fanpage 94FM Club หรือ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Horo Social โดย DJ ก๊อตนะครับ
Holo Social Holo Social.
เรื่องราวของปีชงเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เรา